ทีนี้อย่างจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยทยอยเดินทางกลับกันแล้วไม่ว่ากลับกรุงเทพหรือว่ากลับตามเมืองจังหวัดเศรษฐกิจต่างๆเพื่อกลับไปทำงานนะครับเราก็ต้องเฝ้าระวังกันทั้งในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงหนึ่งอย่างที่ต้องเฝ้าระวังกันตอนนี้ก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติหรือว่าภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยทางจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอจะแนะและก็อำเภอระแงะเนี่ยให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่
ค่ะ คือ
15 ถึง 17 เมษายนนี้ครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยนะครับว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากปีสมโอในช่วงวันที่
ค่ะ
15 ถึง 17 เมษายน 2568 นี้ในพื้นที่ 11 จังหวัดภาคใต้ครับซึ่งรวมไปถึงจังหวัดนราธิวาสพื้นที่อำเภอจะแนะและก็อำเภอระแงะนั่นเองครับ
ก็เลยมีการกำชับให้อำเภอท้องที่ท้องถิ่นรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีการเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมในการขนของขึ้นที่สูงหรือว่าอพยพทันทีถ้าเกิดภัยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนสถานการณ์ตลอดจนเตรียมบุคลากรอุปกรณ์เพื่อให้สามารถเผชิญเหตุแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะคะทีนี้ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือค่ะก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัยหรือว่าสายด่วนปภ1784โทรได้ฟรีตลอด24ชั่วโมงเลย
ครับ ใช่แล้วนะครับพยายามติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐเนาะอย่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยเพราะบางที่เนี่ยอาจจะมีคนที่หวังดีและแต่ว่าอาจจะส่งข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปใน
อืม
Facebook ในอะไรอย่าจะไปแชร์จะไปกดไลค์นะครับติดตามจากหน่วยงานภาครัฐปลอดภัยที่สุด
มัน ที่เขาบอกว่า fake news หรือว่าข่าวบิดเบือนมันจะทำให้หลายคนเนี่ยตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้มอนิเตอร์หน่วยงานภาครัฐไว้โดยเฉพาะปภเนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนถ้าเกิดไม่แน่ใจยกหูก็ได้โทรไปที่สายด่วนปภ1784แล้วก็โทรถามได้เลยว่าข้อมูลนี้จริงเท็จแค่ไหนหรือว่าถ้าเกิดเตรียมตัวต้องเตรียมตัวได้พันผือบ้างนี่นะคะจะได้เตรียมตัวเฝ้าระวังป้องกันไว้ก่อนนั่นเองนะคะ
นั่นแน่ อืม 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 ครับ อืม ครับ นั่นแหละ